แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
18 พฤษภาคมประกันรายได้ข้าว จ่ายให้ทีเดียว 2 งวด โดยจะโอนเงินเข้าบัญชี 18 พฤษภาคมของพี่น้องเกษตรกรนะคะ
ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ
จ่ายเงินส่วนต่างประกันรายได้ข้าวอย่างต่อเนื่องนะคะ พาณิชย์ขอจ่ายพร้อมกัน 2 งวด งวดที่ 30 และ 31 ราคาข้าวเปลือกสูงกว่าราคาประกันอย่างต่อเนื่อง โดยในงวดที่ 30 สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่แจ้งวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว ระหว่าง 29 เมษายนถึง 5 พฤษภาคมนะคะ ปรากฏว่าข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ มีราคาเกณฑ์กลางตันละ 13,660.28 บาท พี่น้องเกษตรกรจะได้รับชดเชยส่วนต่างตันละ 339.72 บาทนะคะ ได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ 5,435.52 บาท สำหรับข้าวเปลือกปทุมธานี ข้าวเปลือกเจ้าและข้าวเปลือกเหนียว มีราคาเกณฑ์กลางสูงกว่าราคาประกันจึงไม่มีส่วนต่างชดเชยในงวดนี้นะคะ โดยข้าวเปลือกของปทุมธานีเกณฑ์กลางตันละ 11,147.60 บาท ข้าวเปลือกเจ้าราคาเกณฑ์กลางตันละ 11,144.04 บาท และข้าวเปลือกเหนียวนะคะ เกณฑ์กลางตันละ 12,628.43 บาท และงวดที่ 31 นะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่แจ้งวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว ระหว่าง 6-12 พฤษภาคมนะคะ ปรากฏว่าข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่มีราคาเกณฑ์กลางตันละ 13,686.08 บาท พี่น้องเกษตรกรก็จะได้รับชดเชยส่วนต่างตันละ 313.92 บาทนะคะ ได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ 5,022.72 บาท สำหรับข้าวเปลือกปทุมธานีข้าวเปลือกเจ้าและข้าวเปลือกเหนียว มีราคาเกณฑ์กลางสูงกว่าราคาประกันจึงไม่มีส่วนต่างชดเชยในงวดนี้นะคะ โดยข้าวเปลือกปทุมธานีราคาเกณฑ์กลางตันละ 11,200.98 บาท ข้าวเปลือกเจ้าราคาเกณฑ์กลางตันละ 1145.92 บาท และข้าวเปลือกเหนียว ราคาเกณฑ์กลางตันละ 12,700.74 บาท สำหรับข้าวเปลือกหอมมะลิไม่มีราคาเกณฑ์กลางเนื่องจากสิ้นสุดฤดูเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ทั้ง2งวด โดยจะจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับ 18 พฤษภาคม 2566 นะคะ